นะคะทุกคนอันนี้นะคะก็เป็นวันแรกนะคะที่จับมือที่เชียงใหม่นะคะ แล้วก็นี่นะคะแฟนคลับรอบแรกของเอลนะคะ กับชุดนักเรียนนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนเอ๊ะไม่เห็นหน้าตรงนี้แล้ว โอเคไม่เป็นไรถือว่าขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาเจอกันในรอบเช้านะคะถึงมันจะเที่ยงแล้วแต่หนูก็ไหว้เช้าอยู่ดีใช่ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันรอบต่อไปค่ะ และนะคะเป็นช่วงที่2นะคะ ก็คือเป็นชุด Baby Baby นะคะและนี่ก็คือแฟนคลับ รอบที่2นี่นะคะน่ารักมากๆเลยคือได้ถ่าย one shot Baby Baby เยอะมากๆเลยนะคะก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่มาหากันนะคะเหลือรอบพิเศษรอบสุดท้ายแล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะคะทุกคนบ๊ายบาย คือรอบสุดท้ายนะคะรอบพิเศษแล้ว ซึ่งนี่คือชุดครุยและนี่ก็คือแฟนคลับทุกคนที่มารอบพิเศษนะคะ คือชอบชุดแต่ละคนมากขอบคุณทุกคนที่มาหากันนะคะ เห็นทุกคนไหมเนี่ยนี่นะคะใช่แล้วก็ไว้เจอกันอีก นะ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 ครับบ๊ายบายขออนุญาตปิดคลิปอุ้ย
และในอย่างนะคะก็ยังมีเปิดตัวน้องแค่นี้แต่น้องท้ายเลยก็อย่าลืมไปกดไลค์กันนะคะชิปที่ลองชิปเมียลาดูนะ เปิ้ง